สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครกดติดตามขอให้เฮงเฮงรวยๆครับ โอ้โหวันนี้ครับ มาดูเหรียญจริงของเหรียญรวยรับทรัพย์หลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมครับจัดสร้างโดยทีมงานแชมป์ปากเกร็ดรุ่นนี้อดีตเคยแรงมากเลยนะครับ ผมมาแบ่ง เอฟ ซี ล่าสุดรุ่นละหนึ่งร้อยโอ้โห ปิดกันกระจายครับเซอร์ไพรส์ก็คือตอนแรกผมไม่แน่ใจว่าเนื้อเนื้อนวะมีกี่เหรียญนะครับแต่หนึ่งลังเนี่ยการันตีเนื้อเงินทั้งหมดสามเหรียญนะครับนวะเท่าไหร่รู้ไหมครับนวะเจ็ดเหรียญครับโอ้โหว่าแล้วทำไมตอนนั้นเปิดกันแพงนะรุ่นละห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยเลยนะตอนนั้นนะครับโอ้โห เพราะเนื้อนวะเยอะนี่เองนะสำหรับเหรียญรวยรับทรัพย์นี่คือ ก็คือพูดง่ายๆคือหนึ่งลังนะครับอ่าเดี๋ยวดูจำนวนการจัดสร้างเนี่ยอยู่ที่ทั้งหมดห้าร้อยลังนะครับหนึ่งลังการันตีเนื้อเงินสามเหรียญที่มีแน่ๆหนึ่งเหรียญก็จะเป็นเงินลงยาแดงจีวรส้มนะครับที่เหลือก็แล้วแต่จะเป็นลงยาอะไรนะครับแล้วก็เนื้อนวะนะนวะหนึ่งลังมีทั้งหมดเจ็ดเหรียญเลยนะครับนี่นี่คือใบรายการนะครับใบรายการทั้งหมดมีทั้งหมดแปดสิบสี่รายการนะ โอ้ผมเพิ่งสังเกตนะที่มีหนึ่งที่มีห้าร้อยก็คืออย่างละหนึ่งเหรียญใช่ไหมครับเนี่ยโอ้โห อย่างละหนึ่งเหรียญมาดูกันแล้วกันมามาดูกันมาดูกับใบนี้เราค่อยไปดูเหรียญจริงนะครับ เซอร์ไพรส์มากเลยเปิดแบ่ง เอฟ ซี รุ่นละร้อยเกลี้ยงตับเลย <laughs> ส่งฟรีอีกต่างหากเนี่ยครับเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินเนี่ยมีทั้งหมดเท่าไหร่ครับเนี่ยโอ้โหเนี่ยสิบรายการนะแต่หนึ่งลังการันตีเนื้อเงินสามนะครับ เอฟ ซี ผมก็ได้ลงยาแดงลงยาม่วงและลงยา ลาวาแดงไปนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูเหรียญกันเลยละหรือดูเหรียญประกอบด้วยเนาะเนื้อเงินที่ได้ไปนะครับ รายการที่เท่าไหร่รายการที่ห้าครับที่ต้องมีทุกลังคือเนื้อเงินลงยาแดงจีวรส้มซึ่งทุกเหรียญของรุ่นนี้ตอกเนื้อชัดเจนไม่ต้องห่วงนะครับรุ่นนี้ตอกเนื้อชัดเจนทุกเหรียญนะอ่าเนี่ยผมพาดูก่อนมาเนี่ยเนี่ยโอ้โหเหรียญจริงโคตรสวยคมนี่ครับ ด้านล่างเป็นมีดหมอควายอยู่นะครับนี่อันนี้เป็นลงยาแดงคุยพื้นนะครับข้างบนเขียนว่ารวยรับทรัพย์เก้าเก้า นี่ปีสองห้าหกสามนะครับนี่ตอกงองูชัดเจนได้เลขตัวเดียวเลขสาม ลืมบอกว่าลังนี้นะเงินผมเลขหลักเดียวหมดนะคุ้นๆ เลขเจ็ดอะไรก็มีด้วยนะโอ้โหถือว่าหายไปนานนะครับเนี่ยโผล่มาได้ไงไม่รู้ลังนี้นะครับแบ่งปัน เอฟ ซี ด้านหลังก็นี่ครับ ไก่ฟ้าใช่ไหมกับมังกรหรือเปล่าครับดูดิความคมชัดนี่คือเนื้อเงินเหรียญแรกนะครับและเนื้อเงินที่ผมมีตัวอย่างอีก ก็เป็นเนื้อเงินลงยาม่วง เนื้อเงินลงยาม่วงใช่ไหม เนื้อเงินลงยาม่วงนี่ลงยาม่วงนะครับรายการที่สองนี่มาดูกัน เนื้อเงินลงยาม่วงรายการที่สองครับนี่ เนื้อเงินลงยาม่วงเนื้อเงินก็ตอกงองูนี่กันเลขตัวเดียวหลักเจ็ดอีกไหมเลขเจ็ดตัวเดียวเห็นไหมครับ เนื้อเงินผมเลขตัวเดียว <laughs> เหรียญโคตรสวยเลยรุ่นละร้อยแบ่ง เอฟ ซี ไปนะแล้วก็องค์สุดท้ายครับเนื้อเงินลาวาแดงนะครับพูดง่ายๆทุกรายการในใบรายการตัวนี้นะในใบโบชัวตรงนี้มีทุกเหรียญในหนึ่งลังนะครับแรกผมเป็นโอ้โหนี่สามเลขสามหลักนะตอกงองูชัดเจนนะครับเนื้อเงิน นี่ลาวาแดง แต่รุ่นนี้ที่ผมชอบเนี่ยก็คืออ่ะเดี๋ยวซูมบอกก่อน ที่ผมชอบชอบในรุ่นนี้นะครับเนื้อนวะนะ นวะนี่ก็หนึ่งลังมีทั้งหมดนี่ดูครับ หนึ่งลังมีทั้งหมดเจ็ดเหรียญเลยนะก็มีนวะลงยาลายธงชาตินี่ผมว่าต่อไปหายากนะเพราะว่าในเนี้ยลงยาลายธงชาติเห็นไหมครับมีแค่เหรียญเดียวเท่านั้นนะ มีแค่เหรียญเดียวเท่านั้นที่เป็นลงยาลายธงชาตินะครับที่อื่นเหรียญอื่นก็จะเป็นสีหมดเลยนวะก็จะตอกนวนะครับตอกนวนี่คือนวะ โบราณนะครับลงยาลายธงชาตินะครับนี่นวะโบราณนะนี่เป็นโอ้โหเนื้อผิวเขาโบราณจริงนี่ตอกนว นี่นวเห็นไหมครับนี่นวด้านบนเห็นไหมครับนวนวะ ทุกเนื้อตอกชัดเจนนะถ้าดอเด็กก็ทองแดงนะครับปอก็ปอกลูกปืนนะครับนี่คือนวะนะครับ แล้วก็รายการที่ผมชอบเป็นพิเศษนะครับ นวะเนี่ยถ้าเป็นนวะโบราณจะออกสีเข้มมากนะครับแต่ถ้าเป็นนวะลงยาต่างๆห้าเหรียญเนี่ยอันนี้ก็จะสีสีจะออกแดงๆนิดหน่อยนะครับ ส่วนงาน สอง เค สาม เค นี่ก็เป็นอย่างนี้นะครับ นี่ และที่ แต่เหรียญนี้ไม่มีทุกเหรียญนะรายการนี้ไม่มีทุกเหรียญแต่อันนี้มีผมมีนวะถึงเจ็ดเหรียญนะรางผมสุดยอดมากเลยนะ <laughs> และที่ผมชอบนี่ครับนี่ครับนี่คือนี่ครับงาน สอง เค องค์ทองและ สอง เค องค์เงินสวยมาก นะครับสวยมากมาดูรูปก่อนแล้วค่อยไปดูเหรียญจริงโอ้โหรูปอาจจะไม่ค่อยชัดนะดูดิ นี่ครับลงยาก็จะมีทั้งสีม่วง สีม่วงฟ้าส้มเหลืองแดงชมพูเขียวนะครับ นี่มาดูเหรียญจริงเหรียญจริงผมน่าจะมีผมชอบลงยาหน้ากากทองมากกว่านี่ดูครับนี่ครับงาน สอง เค เขา เป็นไงครับงาน สอง เค ครับจมูกโด่งเฟี้ยวเลยนะแต่งานหน้ากากเสียดายนะงานหน้ากากจมูกชอบโดนนะครับงานหน้ากากเนื่องจากกล่องเขาเล็กหรือเปล่านี่หมายเลขห้าเจ็ด สอง เค ก็ตอก สอง เค ชัดเจนเห็นไหมครับ นี่คืองาน สอง เค นะโคตรสวยครับงาน สอง เค ใครมีเก็บไว้เลยสวยคมลงยาเนียนนะครับและส่วนงาน สอง เค หน้าเงินอ่ะตัวอย่างผมก็มีเหมือนกันนี่หน้าเงินใน สอง เค หน้าเงินลงยาเขียวเหนียวซับนะครับพี่ๆเปิดมาท่วงกันเป็นแถวเลยงาน สอง เค มังกรเงินครับนี่เป็นไง นี่งาน สอง เค นะครับและส่วนรายการอื่นๆก็เอามาดูกันรายการอื่นเดี๋ยวผมพาดู นี่ครับ ลงยาสีต่างๆและส่วนเนื้อทองแดงซาตินก็เป็นลงยาเหมือนกันครับนี่ลงยา สีประจำวันเกิดเหมือนกันเห็นไหมครับทองแดงซาตินทองแดงซาตินก็ตอกดอเด็กนะครับ ส่วนนี้ครับทองแดงซาตินอันนี้เป็น มันจะมีทองแดงซาตินกับทองระฆังซาตินนะอันนี้น่าจะเป็นทองระฆังซาตินนะครับเขียนผิดนะทองระฆังซาตินตอกคอระฆังครับ เราก็จะมีเนื้อทองทิพย์นี่ทองทิพย์ลงยาสีต่างๆเห็นไหมครับเราก็จะมีเนื้อทองทิพย์ลาวา นี่ทองทิพย์ลงยาสีอื่นๆก็มีนะครับอันนี้เนื้อปอกลูกปืนนะครับปอกลูกปืนก็ตอกปอปลา นะตอกปอปลานะตอกลูกปืนนะครับส่วนเนื้อทองฝาบาทนี่ทองฝาบาทก็มีต่อฝอฝา <laughs> นะเนื้อทองแดงผิวลุ้งก็ตอกดอเด็กนี่ทองแดงผิวลุ้ง แล้วก็นี่เนื้ออัปาก้าซาตินก็ตอกออ่างนี่นะครับอัปาก้าซาตินนะครับแล้วก็นี่เนื้อพวกนี้แหละที่เนื้องานหน้ากากเนี่ยรายการล่ำๆสามรายการเนี้ยนะครับโอ้โหหน้ากากจมูกบี้กับทุกองค์เลยเสียดายมากนะครับ โอ้โหนี่โอ้ทองแดงหน้ากากเนี่ยก็มีนะนะครับส่วนแถมยกลังแถมยกลังใครมีข้อมูลบอกหน่อยนะแถมยกลังเหมือนกับเป็นนำเลิกเลยเนี่ยผมได้มา สองเหรียญนะครับแถมยกลังเนี่ยดูนี่แถมยกลังเหมือนก็ดำเลิกมีมีแป้งเจิมเลยนะนี่ใครรู้ข้อมูลบอกบอกหน่อย มันก็เหรียญหล่อหรือเปล่า <laughs> นี่คือตัวแถมยกลังนะครับ สำหรับวันนี้ก็โอ้โหกับหนึ่งเหรียญสวยอดีตเคยแรงนะนี่อดีตเคยแรงนะครับของหลวงพัดบุญยกาโมนะครับผมชอบมากเลย <laughs> โอ้โหวันนี้ขอให้ทุกท่านและครอบครัวนะครับ ประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับสวัสดีครับ